สวัสดีครับ FC ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ FC มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งพร้อมทีมงานครับได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อหญิงครับ คุณพ่อหญิงหัวหน้าผีครับ FC เนาะ มาแล้วครับ FC ฝันดีครับครับงวดนี่ฝันเห็นปู่พญานาคครับเพิ่นมาจำศีลอยู่บ้านพ่อหญิงว่าซั่นครับ ปู่พญานาคผู้เก่าล่ะครับมาแต่ฝั่งลาวเนาะครับ FC มาเกี่ยวขาเกี่ยวแข้งว่าซั่นแต่มาสามองค์เด้อครับ FC มาเที่ยวนี่เพิ่นมาจำศีลสามองค์ครับ มีปู่องค์สีทองแล้วก็สีเขียวสีแดงว่าซั่นครับ FC ผู้เฒ่าองค์หนึ่งผู้หนุ่มสองครับ FC มาบอกเลขจ้าจะเพิ่นว่าครับ หายหน้าหายตาไปดนเพิ่นว่าสิมาจำศีลคือเก่าปีนี่เนาะครับทีมงานพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ครับผม สวัสดีครับพ่อเหยิงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อเหยิง
พ่อเหยิงพ่อเหยิงสุดหล่อ
สวัสดีครับ
พ่อเหยิงสุดหล่อตัวนี้ครับ ตาไปถืออิหยังกว่าพ่อเหยิง
โอ้ยไป
คือสีแดงๆ
ไปต่อยบักเขียบแล้วมันขี้เหงื่อขูใส่
โอ้ขี้ยังเงียคูใส่
แม่น
โอ้เนาะครับก็มาติดตามตัวเลขกับพ่อเหยิงของเฮาเพิ่นว่าเพิ่นมีแนวทางดีๆครับกับปู่พญานาคครับเว้าสู่ฟังหนะครับพ่อเหยิง เป็นแนวไหนครับ
เหนียวก่อน
ปู่พญานาคเพิ่นมาจำศีลอีกแล้ว
มาจำศีลอีกแล้ว
แม่น
เพิ่นมาแต่ไสล่ะครับ
มาแต่พุ่นละเมืองลาวมาสามองค์
โอ้มาแต่ฝั่งลาว
มาแต่ฝั่งลาว
ครับ
มาจำศีลอีกแล้วมาสามองค์ในส่วนนี้
เข้าท่าเนาะ สามองค์เลย
แม่น
ครับ
องค์เฒ่าก็มีองค์หนึ่งองค์หนุ่มสอง
หนุ่มสองเฒ่าหนึ่ง
แม่น มานำกันสามคน
แต่ปีกายนี่ปีที่ผ่านมาเพิ่นมาองค์เดียวบ่แม่นบ่ครับ
มาองค์เดียวปีนี้มาสาม
มาสาม
แม่นเพิ่นว่ามาอยู่แถวนี้มันซุ่มเย็นดีเพิ่นว่า
ซุ่มเย็นดีเนาะ
เออ
บ่าวแอมคะขอการหน่อยนะคะพญานาคองค์นี้งวดที่เพิ่นเคยมาจำศีลนั่นเข้าทั้งสามตัวเลยค่ะ
เข้าสามตัวครับแม่นอยู่ครับคลิปนั้นนะครับ
เพิ่นกลับมาอีกส่วนนี่
มาอีกแล้ว
แม่น
คิดฮอดพ่อหญิงอีก
มันเพิ่นมาสามองค์เนี่ยบัด
มาสามองค์
เพิ่นบ่ได้มาผู้เดียวคือแต่กี้
โอ้เพิ่นส่วนลูกน้องบริวารมานำ
เพิ่นก็สิมาให้ของดีคือเก่าล่ะเพิ่นว่า เพิ่นข้ามน้ำข้ามทะเลมาอย่างดีเพิ่นว่า
โอ้ข้ามน้ำโขงมาแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นบ่ให้ผิดหวังดอกเพิ่นว่า มาจำศีลส่วนนี้ก็เด่นเพิ่นว่า
ครับ
เอาของดีมาฝาก
มาให้โชคคือเก่า
แม่นมาให้โชคให้ลาภคือเก่าล่ะเพิ่นว่า
ครับ
มาค้ำมาคูนคือเก่าล่ะเพิ่นว่า
ดีหลายดีหลาย
แม่น
ต้นบักพร้าวหลังบ้านนี่ก็เป็นหยิกๆเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ปีนี้มันหยิกอยู่บ่ล่ะครับต้นบักพร้าวแล้วนะครับ
มันก็มันยืดออกแน่ล่ะ
โอ้ยืดออกแน่เนาะ
แม่นแม่น
เดี๋ยวจังสิอันพาไปเบิ่งมีโอกาสหน้าครับ
ตะกี้มันยืดมันก็ย่นออกแน่แล้วล่ะ
ครับย่นออกมา
มันไม้ออกนะ
ครับ
เพิ่นก็มาจำศีลอีกคือเก่าล่ะ
ครับ
มาจำอยู่หลังบ้านแล้วล่ะเพิ่นเคยมาอยู่นะ
โอ้เพิ่นเคยมาอยู่หลังบ้านพ่อเหยิง
แม่น
ครับ
ต้นในต้นพร้าวอะนะ
ครับ
มันเพิ่นกลับมาอีกสามองค์ส่วนนี้ มาสามองค์
ครับ
มาพี้ก็ได้ค่ะคุณพ่อ
องค์เฒ่าผู้หนึ่ง องค์หนุ่มสอง
เพิ่นมาบอกเลขแนวใดครับพ่อหยัง
เพิ่นก็เอาเลขมาให้ล่ะ งวดนี้เพิ่นว่า
ครับ
มาจำศีลล่ะ เพิ่นว่า เพิ่นเอาเลขมาให้พร้อมเด้
ตัวใดครับ
965
965
แม่น 54 เลขล่าง
โอ้ สองตัว 54
แม่น
ครับ
965 54
แม่น
965 กับ 54 โอ้ ครับ ครับ ครับ
ว่า
เพิ่นเป็นตัวพญานาคบ่ หรือเป็นผู้เฒ่ามาบอก
เป็นผู้เฒ่ามาบอก
ครับ แปลงร่างเลย
แม่น แปลงร่างเป็นคนมาบอก เป็นผู้เฒ่า มา ผู้เฒ่าองค์หนึ่ง
ครับ
หนุ่มสอง
เฒ่าหนึ่งหนุ่มสอง
แม่น มานำกัน
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับพ่อหญิง
บ้านเลขที่ 57
บ้านเลขที่ของพ่อหญิง 57 ครับ เพิ่นได้มาเกี่ยวขาเกี่ยวแข้งบ่ครับพ่อหญิง
มาโซนนี้บ่เกี่ยว
บ่เกี่ยวเนาะ
แต่ว่ามาให้เลขคือเก่า
โอ้ แต่เห็นครับ
ก็แสดงว่าเพิ่นเคยมาครั้งหนึ่งนะแม่นบ่นี่
มาให้เลขแม่น
จำพรรษา
เข้าสามตัวเลยค่ะพ่อเทือง
สามตัวเลยครับ
เข้าสามเข้าสอง
ครับ สามตัวก็เข้า สองตัวก็ถืก
แตกล่างแตกบน
พุ่นแล้ว บ่ธรรมดาได้ครับ พ่อใหญ่หัวหน้าผีนี่
ของแท้เลย
ของแท้ได้ครับ
แม่น งวด
ที่เพิ่นเคยมาจำพรรษา
จำพรรษาปีที่ผ่านมานะ บัดนี้มันกลับมาอีกเพิ่นว่า มาให้โชคคือเก่าล่ะเพิ่นว่า
ต้นบักพร้าวก็เป็นหย่องๆ ขึ้นมาเป็นหัวพญานาคเลย ช่างแปลกอีหลีนี่ล่ะ
เออเนาะ
เอฟซีเพิ่นก็เห็นอยู่นี่ คนอัน เพิ่นก็มีโชคมีลาภอยู่เนาะครับ
แม่น
เป็นจังไดครับ ความเคลื่อนไหวของผีต่างๆ บาดนี้
ผีต่างๆ ก็บ่มีมาเด้
บ่ผีปอบมาขึ้นเต็งอยู่บ่ล่ะครับ
บ่ บ่
แน่
มาแต่นะครับ พญานาคนั่นล่ะ มาบอก
โอ้ พญานาคโอ้ย
มาบอก
พญานาค ดีหลาย ดีหลาย
พญานาคมาแล้วผีมันสิกล้ามา
เนาะ ถึงว่า
ก็มาให้โชคให้ลาภคือเก่าแล้วเพิ่นว่า
แนวเข้าพรรษาแล้ว
แม่น เข้าพรรษาแล้วเพิ่นว่า 3 เดือนก็กลับแล้วเพิ่นว่า
3 เดือนก็กลับ
โอ้ย เพิ่นมาให้เลขให้โชคให้วาสนาแล้วมาเอาส่งแล้ว เอาเลขมาส่งแล้วเพิ่นว่า
ครับ
ซื้อเอาเลยเพิ่นว่า ซื้อเอาจ๋าๆ โลดเพิ่นว่า
จ๋าๆ เลย
แม่น
สามตัวตัวใดก็พ่อหญิง
965 กับ 54
965
เลขล่าง 54
ครับ บ้านเลขที่ 57
4 บ้านเลขที่ 57
ครับ
ผม
เอาปากกามาจดนะครับ เดี๋ยวสิ อัน จังไดอีกครับ ฝันจังไดอีกบาดนี้ครับ
ก็บ่ฝันหยังได้ละบัดนี้ก็มันก็มีเคลื่อนไหวเท่านั้น
ความเคลื่อนไหวซ้ำนี่
แม่น ผีต่างๆ นานาก็บ่มา บ่คือซุเทื่อ
เขียนบ้านเลขที่นะ
เพราะพญานาคเพิ่นมาแล้ว
ครับผม
ที่
ครับ
พญานาคมาให้ มาหา มาบอกแล้ว ผีหมู่นั้นก็เลยบ่หันมา หรือว่างวดต่อไปเด้อก็บ่แน่ <laughs> เพิ่นมาให้จั่งซั้น
ครับ
เพราะว่าปู่เพิ่นมาแล้วเนาะ องค์ปู่องค์พญานาคเนาะ
แม่น ปู่พญานาคเพิ่นมาแล้ว
ปู่สีทอง สีแดง
ครับ
แม่น
แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ ครับ ขอบคุณครับพ่อหยึงครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เลขของพ่อหยึงครับ เอฟซี งวดวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 ครับ ปู่พญานาคบอกเลขแม่นครับ 965 965 ตัดเลนครับ เอฟซี เลข 2 ตัว 54 ครับ 54 ครับ บ้านเลขที่ 57 57 ครับ เอฟซี หาสมุดปากกามาจดไว้เลยครับ ขอให้มีโชคใหญ่ครับพ่อหยึงครับ เอฟซี มื้อนี้ครับ เอฟซี มื้อนี้ครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับ มีของดีมาฝากเอฟซีครับ ไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ จังหวัดสุรินทร์ เกจิ ดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดไม้ติดมือมาฝากเอฟซีครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขาย ไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถืกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับ นางถ่าอยู่ข้างในครับ ว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับ น้องเบิร์ด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ เนาะ อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ เรื่องการงานการขายเนี่ย กู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับ แยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่อง อบต. นายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับผม
สาธุ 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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆ เลยเนาะ
อยู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้ บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาใช้เลย ใช้เลย ใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้ เออ
อธิษฐาน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ลูบหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง
ลูบหัว ลูบหัวสาม ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุ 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 โอ้ย น้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม มาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุ สาธุ เป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุ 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 ขอบคุณครับ น้องเบิร์ด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียว เราต้องการสิ่งใด ขายที่ขายทาง ซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอา ได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆ เนาะ
แล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน
ครับผม
ให้คนรักคนหลง
ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุ สาธุ
ครับ
ขอบคุณครับ น้องเบิร์ด ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ สาธุ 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 ครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเลาะทุ่งหูยินข่าวก็บ่รอช้าครับท่านผู้ชม เอาไปใช้เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชม เอาไปรวยนำกันครับ ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยครับ สำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้าย่างบ่เห็นร้านเฮา คล้ายๆ ว่ามีอิหยังบดบัง หรือว่ามีอาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮา เดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใช้ครับ ดวงจะเปิดทันที่ รับทรัพย์ทันที่ ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้าน ในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานเทน้ำเทท่า ร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะ บ่าวแอมเลาะทุ่งหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอดมานานแล้ว มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะ ก็บูชานวดไปฝากเอฟซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามี อยากให้สามีกลับมาฮักมาหลง ก็เอานวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะ อยากให้คนฮักคนหลง เว้าหยังก็ให้ผู้สาวผู้บ่าวมักนี่เอาไปใช้ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใช้ได้เลย วิธีใช้ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆ ครับท่านผู้ชม มือแตะๆ แล้วก็บี้จั่งซี้ครับ หมุนๆ จั่งซี้ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อ ทาคิ้วสามเทื่อ แล้วก็เสยผมขึ้นลูบหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารเด้อครับเด้อท่านผู้ชม เป็นมวลสาร เป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์ แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆ ดำๆ นี่เป็นว่านมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์ หลวงปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะ แอดคาราบาว พี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะ มีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาว พี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้ แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอด วัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รวยนี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับ มีแต่เงินไหลมาเทมา คนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งก็บ่รอช้าครับ เอาไปฝากเอฟซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผม เอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะ เอาไปใช้ เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ เอาไปให้ญาติพี่น้องใช้ เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจาย ให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้เอฟซีนำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกาย เสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบัง เสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออก เอาไปดื่มกิน แล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัด บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับ เอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ โทรมาได้ครับ มาหาบ่าวแอมเลาะทุ่ง เอาไปเป็นเจ้าของ เอาไปใช้ เอาไปรวยนำกันครับ สาธุ สาธุ ให้ถืกเลขเด้อครับ เอาไปใช้ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ร่ำรวย 30 ล้านพุ้นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผม เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ บ่ครับนี่
ครับผม
สาธุ สาธุ สาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่ม ดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับ แต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
ครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลย แบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ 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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุ สาธุ โอ้ย ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆ เลยนะครับ ครับผม สาธุ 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 ครับผม สาธุ สาธุ ครับ